จัดอันดับเหรียญ5บาทราคาแพงที่สุด ในประเทศไทย เหรียญ5บาทที่หายากและราคาแพงที่สุด ในตลาดนักสะสม มีอยู่หลายรุ่นหลายปีพ.ศ. หลายเหรียญ แต่ละเหรียญก็มีความพิเศษที่แตกต่างกันไป จึงทำให้เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการและเก็บสะสม ส่งผลให้มีราคา ตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ UNC หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ จึงเป็นที่นิยมมากกว่าเหรียญที่ผ่านใช้ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง จะมีเหรียญอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เหรียญแรกเป็นอันดับที่10ปี 2553 เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีจำนวนการผลิตมากถึง30กว่าล้านเหรียญ หากจะดูจำนวนการผลิต หลายคนมองตัวเลขแล้วอาจจะตกใจ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนยังไม่มีราคาซื้อขาย แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านใช้หรือเหรียญ UNC มีราคาซื้อขายกันอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณหลักสิบ ก็คือ40ถึง60บาท นี่คือเหรียญไม่ผ่านใช้นะครับ ต่อไปครับ อันดับที่9เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนปีพุทธศักราช 2551 เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ซึ่งมี2ประเภทคือเหรียญรุ่นเก่าแบบหนาพระเศียรจะเล็ก ส่วนเหรียญรุ่นใหม่แบบบาง พระเศียรจะใหญ่โดยเหรียญปี 2551 ราคาซื้อขายเหรียญแบบบาง พระเศียรใหญ่จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่า เนื่องจากจำนวนการผลิตน้อยกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 80 บาทนี่คือเหรียญไม่ผ่านใช้ ต่อไปครับเป็นอันดับ ที่ 8 เหรียญ5บาทปี 2543 แบบพระเศียรเล็ก เป็นเหรียญหมุนเวียน ยังสามารถหาได้ในปัจจุบัน และพบเจอได้อยู่ ในการหมุนเวียนทั่วไป โดยเหรียญ5บาทรัชกาลที่ 9 รุ่นนี้ สามารถขายได้จริงเฉพาะเหรียญที่เป็นเหรียญ UNC นะครับ โดยเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 70 บาท นี่คือเหรียญไม่ผ่านใช้ หากเป็นเหรียญผ่านใช้งานแล้ว มูลค่า ยังเท่าหน้าเหรียญใช้จ่ายได้ตามปกติ อันดับที่ 7 เหรียญ5บาทปี 2537 รุ่นนี้หายาก เพราะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 และไอเทม ถึงแม้จะมีจำนวนการผลิต ที่มากถึง 100 ล้านเหรียญก็ตาม แต่ก็มีการเก็บเข้ากองกระสาบมีการชำรุด และมีการนำไปหลอมเป็นเหรียญใหม่ จึงทำให้จำนวนการผลิต อาจจะมีไม่มากนัก ด้านหลังเป็นรูปวัดเบญจมบพิตร มีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญไม่ผ่านใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่ประมาณ 100 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2537 นี้ หากเป็นเหรียญที่ผ่านใช้แล้ว ยังมีการซื้อขายเฉพาะกลุ่มขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอยู่ที่ประมาณ 5-10 บาท อันดับที่ 6 เหรียญ5บาทหมุนเวียนพระเศียรเล็กปี 2546 ถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยเมื่อเทียบกับเหรียญปีพ.ศ.อื่น ทำให้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมเหรียญกษาปณ์ เป็นเหรียญหมุนเวียนด้านหลังเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 182,000 เหรียญเท่านั้น ด้านหน้ามีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่มีความสวยงาม ราคาของเหรียญอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและความต้องการของตลาดช่วงเวลานั้นๆและเศรษฐกิจ เหรียญ5บาทปี 2546 ถือเป็นเหรียญที่หายากเนื่องจากจำนวนการผลิตน้อย ทำให้เป็นที่ต้องการมากในหมู่นักสะสม เหรียญไม่ผ่านใช้เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 บาทเท่านั้นนะครับ อันดับที่ 5 เป็นเหรียญ5บาทปี 2539 หรือเหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 แบบพระเศียรสลับ เหรียญปกติจะเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ แต่ถ้ามีการพบเจอเหรียญพระเศียรกลับ เรียกว่าเหรียญ error coin แบบนี้จะค่อนข้างที่จะหายาก จึงมีราคา ค่อนข้างที่จะสูง แต่มีการพบเจอน้อยมาก เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 4 เป็นเหรียญ5บาทปี 2540 มีราคาซื้อขายสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้สูงถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาท เหรียญนี้ผลิตในช่วงเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ จึงทำให้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ผลิต 10,600 เหรียญเท่านั้น ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากและราคาสูงสำหรับเหรียญ5บาทหมุนเวียนเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 3 เป็นเหรียญ5บาทครุฑ ปี 2515 นักสะสมต้องศึกษาให้ดีนะครับ สำหรับเหรียญนี้จะมี2บล็อก บล็อกปกติ จะเป็นเหรียญ5บาทครุฑ9เหลี่ยมแบบพระเศียรใหญ่ แบบที่ลูกศรชี้นี้นะครับ นี่คือบล็อกปกติ เหรียญนี้ยังไม่แพงราคายังไม่สูงเนื่องจากจำนวนการผลิตสูง ส่วนเหรียญที่มีราคาแพงติดอันดับ 4 เป็นเหรียญ5บาท9เหลี่ยม พระเศียรเล็ก แบบที่ลูกศรชี้นี้นะครับ พระเศียรของในหลวงจะมีขนาดเล็ก ที่มาของเหรียญนี้คือ ได้มีการทำเหรียญตัวอย่างออกมาก่อนที่จะใช้ทดลองจริงแต่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของเหรียญ ทำให้เหรียญนี้ไม่ได้ผลิตออกมาใช้หมุนเวียน จึงเป็นแค่เหรียญตัวอย่าง แต่ก็ได้มีการผลิตออกมาแล้วจำนวนหนึ่ง ผลิต N/A คือไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนนะครับ ทำให้มีราคาค่อนข้างสูง เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญ5บาทคุดตรง ปีพุทธศักราช 2515 สังเกตให้ดีๆนะครับเหรียญนี้จะคล้ายเหรียญ1บาทคุดปี 2517 มาก แต่เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่ผลิตในปี 2515 ซึ่งปกติจะเป็นเหรียญ5บาทคุดแบบ9เหลี่ยมนะครับ แต่น่าจะเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดหรือเรียกว่า Box Error Coin หรืออาจจะเป็นเหรียญ ตัวอย่างที่หลุดออกมา จำนวนการผลิตของเหรียญ N/A ปัจจุบันซื้อขายขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญราคาเหรียญละ 300,000 ถึง 500,000 บาท มีคนเคยพบเจอแล้วนะครับ แต่ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเนื่องจากเหรียญปกติมีจำนวนการผลิตหลายล้านเหรียญมากแต่เหรียญนี้อาจจะมีไม่ถึง10เหรียญด้วยซ้ำนะครับ ปิดท้ายกันที่อันดับ ที่ 1 เหรียญ5บาทในตำนาน เหรียญ5บาทคุดเฉียงปี 2524 เพื่อนๆต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ เหรียญ5บาทคุดเฉียงปกติ จะมีปีพ.ศ. 2522 และ 2520 เหรียญ5บาทปี 2524 จำนวนการผลิต N/A เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีปีพ.ศ. 2524 ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ในปี 2525 จะมีการปรับปรุงรูปแบบของเหรียญคุด ขึ้นมาใหม่ ซึ่ง ก็คาดการณ์ว่า น่าจะใช้เหรียญรูปแบบปี 2522 และ 2520 นั่นแหละครับแต่จะเปลี่ยนแค่ปีพ.ศ. ให้เป็น 2524 แต่ก็มีการปรับปรุงใหม่เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่กลายเป็นเหรียญคุดตรงปี 2525 เหรียญคุดเฉียงปี 2524 ก็เลยไม่ได้นำผลิตมาใช้ แต่ได้ผลิตเป็นเหรียญตัวอย่างมาแล้ว ทำให้เหรียญนี้มีราคาค่อนข้างที่จะแพง เนื่องจากหายากมากและมีน้อย คาดว่าไม่เกิน 5 เหรียญเท่านั้น ปัจจุบันราคาซื้อขายแพงมากๆเล่นกันสูงถึงเหรียญละ 300,000 จนถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับทั้ง 10 อันดับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาแพงราคาบางเหรียญหลักแสนแต่เพื่อนๆต้องศึกษาและแยกให้ออกนะครับบางคนดูไม่ถี่ถ้วนส่งเหรียญมาขาย จริงๆแล้วบล็อกธรรมดานะครับที่ส่งมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่กรุณาสวัสดีครับ